สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช หากเพื่อนๆที่กำลังจะศึกษาต่อ เราขอเป็นหนึ่งตัวเลือกให้กับเพื่อนๆ เพราะมหาวิทยาลัยนี้ไม่เพียงแต่มีการศึกษาที่มีคุณภาพ แต่ยังมีหลักธรรม จริยธรรมที่ส่งเสริมจิตใจให้เรามั่นคง และยังเป็นการศึกษาเชิงพระพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยมีข้อดีอีกมากมาย มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นสถานศึกษาที่ทุกคนไม่ควรพลาด
โดยทางมหาวิทยาลัยตั้งอยู่เลขที่ สามทับสาม หมู่ที่ห้า ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช รหัสไปรษณีย์ แปดศูนย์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 
และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ของคณะสงฆ์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า ทรงสถาปนาขึ้นเป็นแห่งแรก โดยทางมหาวิทยาลัยได้เปิดหลักสูตรตั้งแต่ประกาศนียบัตรจนถึงดุษฎีบัณฑิต ปริญญาเอก โดยมีหลักสูตรดังนี้คือ หลักสูตรประกาศนียบัตร หลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ หลักสูตรประกาศนียบัตรกิจการท้องถิ่น สำหรับหลักสูตรปริญญาตรี หนึ่ง คณะพุทธศาสตร์ หลักสูตร สี่ ปี สอง คณะครุศาสตร์ หลักสูตร สี่ ปี และ สาม คณะสังคมศาสตร์ และหลักปริญญาโท หนึ่ง หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สอง หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาม หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต และ สี่ หลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิต ระดับปริญญาเอก หนึ่ง หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สอง หลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต และ สาม หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆ ว่าแต่ละหลักสูตรของเรามีความน่าสนใจมากแค่ไหน ทั้งมีอาจารย์ที่เพียบพร้อมไปด้วยความรู้ ความสามารถที่พร้อมจะให้ความรู้แก่เพื่อนๆ และยังมีค่าเทอมที่สบายกระเป๋า เพียงเริ่มต้นแค่ไม่กี่พันบาท หากใครสนใจสามารถทักเว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย บ๊ายบาย